ผมมาอีกแล้วเช้านี้ที่สกลนคร ตลาดนัดบ้านท่าแร่พี่น้องคนมีทุกวันอาทิตย์นะพี่น้องเด้อ เป็นไงพี่น้องหมู่บ้านก็มีฮอต สะพานลอยพี่น้อง โพดโพโพดโพ ไปเบิ่งผลไม้รากไม้ไปเบิ่งสมุนไพร ว่าเราจะได้อะไรไปดูไปดู ไปดูด้วยกันว่าเราจะได้อะไร ผลไม้โอ้ยมีหมอนด้วย มามามาครับ โอ้ต้นไม้ เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู เอาอะไรไหม กินซาลาเปาไหม กินไหมซาลาเปา มาดูสมุนไพรหน่อย โอ้รถสองแถวก็มีได้พี่น้องเอ้ยไปเดินทางเดินทาง เดินทาง โอ้ยหมาก็มี หมาก็มีหมาก็มี ระวังรถนะ ไปเข้าซอยนี้ก่อน ไปดูสมุนไพรกับตาก่อน คนกำลังไหลมาหลายพี่น้องช่วงนี้ ได้อะไร ได้อะไรมะเขือ
หลายอย่าง
<laughs> หลายอย่างวะ มาพี่น้อง เข้ามาซอยนี้พี่น้องบ้านนี้ <laughs> ครับสวัสดีครับ <laughs> ครับผม อยู่กรุงศรีครับผม ครับผมขอบคุณครับ เดินกลับเดินกลับไปดูข้างหน้า เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเพื่อเจอ ต้นหมากทุเรียนราคาถูกจักหน่อย พอได้ซื้อมาปลูก โอ้
ถ่ายคลิป
อ้อย
ได้ยังล่ะ
เออ
เห็นนะ
เออ โอ้ บวม บวมน้ำขนาดเนาะ
มา
อีกจักมื้อสองมื้อจะเอาไป อีกจักสองมื้อ บ่ซับมื้อ มื้อจะเอาไปมื้อ
พอดีเด็กน้อยเขาสิเมือ เขามาฮอดบ้านนี่สิ
บ่
โอ้ย บอกพวกมันมาซื้อวงกบอีหยังให้เขาเจ้า มันมาเฮ็ดเฮียน ซื้อวงกบซื้ออีหยังให้เขาเจ้า
ย่อยสิเมือ
เออ ย่อยก็มาไกล
ใกล้แล้วนะอ้อยนะอ้อย อ้อยใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เออ มันให้มันกว่าแม่มันละมั้งนี่
แม่มัน
ไปเดินเดิน เดินเดิน
280 510 บาท
ไป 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 อย่าฟ้าวห้ามมันของหลาย มันสิเอาไปเลาะอันนั้นบ่ได้ได๋ ไปเลาะหนองหานบ่ได้ได๋
โอ้ย ยังไป
บ่ บ่ไปก็บ่ไป